สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะแนะนำฟังก์ชันบันทึกคำสั่งซื้อนะคะ ฟังก์ชันบันทึกคำสั่งซื้อสามารถช่วยให้ผู้ขายตรวจสอบประวัติของคำสั่งซื้อได้ และอำนวยความสะดวกให้ผู้จัดการเพื่อให้พนักงานมีความรับผิดชอบในการทำงาน ลดเวลาในการตรวจสอบการทำงานของพนักงานได้ค่ะ โดยไปที่คำสั่งซื้อ การจัดการคำสั่งซื้อ คำสั่งซื้อใหม่ เลือกคำสั่งซื้อที่ต้องการและกดปุ่มรายละเอียดคำสั่งซื้อตรงนี้ เลื่อนลงมาที่บันทึกคำสั่งซื้อนะคะ บันทึกการดำเนินการคำสั่งซื้อในหน้ารายละเอียดคำสั่งซื้อประกอบข้อมูลไปด้วย หนึ่ง ติดตามการเปลี่ยนแปลงของคำสั่งซื้อ สอง การเปลี่ยนแปลงสถานะคำสั่งซื้อ และการเปรียบเทียบข้อมูลก่อนและหลัง หากคุณต้องการตรวจสอบข้อมูลการทำงานของบัญชีหลักและบัญชีย่อยทั้งหมด รวมถึงโมดูลที่ได้ดำเนินการ ระบบจะบันทึกข้อมูลการทำงานโดยละเอียด โดยสามารถตรวจสอบได้ผ่านบันทึกการดำเนินการนะคะ คุณสามารถตรวจสอบได้ผ่านบันทึกการดำเนินการคำสั่งซื้อ สามารถดูรายละเอียดการดำเนินการได้ในตรงนี้ หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม กดติดต่อเราตรงนี้ เพื่อติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าได้นะคะ